ทำไมณัฏฐ์ถึงเป็นหมอดูพัฒนาใจ ทั้งๆที่ไม่ชอบดูดวง แล้วทำไมคุณถึงควรพัฒนาใจไปกับณัฏฐ์ ณัฏฐ์ไม่ได้อยากเป็นหมอดูค่ะ แต่ณัฏฐ์เลือกที่จะเป็นหมอใจ เพราะณัฏฐ์เชื่อว่าคนทุกคนสามารถกำหนดชีวิตของตัวเราได้ค่ะ ดวงเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราที่ผ่านมาค่ะ ส่งผลให้เกิดเรื่องต่างๆในปัจจุบัน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณทำได้นั่นก็คือกำลังใจ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณสามารถเลือกทำในสิ่งที่คุณควรทำได้ค่ะ การพัฒนาใจเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาชีวิต การพัฒนาใจคือเรื่องพื้นฐานที่อยู่ใกล้ตัวเรามาก แต่คนเรามักที่จะมองข้ามเรื่องของใจและไปพัฒนาที่ความคิดและความเชื่อ แต่เรื่องของใจน้อยคนมากค่ะ ที่จะกลับไปพัฒนาตรงนั้น เพราะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวค่ะ เรื่องบางเรื่องปัญหาที่เกิดอาจจะเกิดจากใจของเราเองก็ได้ค่ะ เรื่องบางเรื่องเราอาจเพียงแค่แก้ไขที่ใจของเรา คุณก็อาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และคุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ณัฏฐ์เลือกที่จะเป็นหมอใจมากกว่าหมอดู เพราะณัฏฐ์เชื่อว่าทุกคนล้วนมีความต้องการให้ชีวิตประสบความสำเร็จ การดูดวงเป็นพื้นฐานเท่านั้นนะคะ ณัฏฐ์เลือกที่จะใช้ศาสตร์วิชาต่างๆ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ชีวิตและตัวตนของแต่ละบุคคล และณัฏฐ์จะชี้ให้เห็นถึงจุดแข็งจุดอ่อนของตัวคุณ รวมไปถึงต้นเหตุแห่งปัญหาที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่เงินของคุณค่ะ ความสำเร็จวัดกันที่วันนี้คุณมีความสุขมากพอหรือยัง วันนี้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วหรือยัง ถ้ายัง นั่นคือหน้าที่ของณัฏฐ์ค่ะ ที่จะช่วยให้ทุกคนได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ได้เห็นถึงคุณค่าของตัวเองมากขึ้น การรักษาใจคือพื้นฐานของการพัฒนาชีวิต เพราะชีวิตของแต่ละคนเลือกทางเดินเป็นของตัวเองได้ค่ะ และมันจะดีกว่าไหม ถ้าหากว่าคุณมีทางลัดในการสร้างชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น อย่าเสียเวลาอีกเลยค่ะ หยุดพัฒนาแค่ความคิดแล้วหันมาพัฒนาใจไปพร้อมๆกับ mindset ที่คุณเลือกค่ะ นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองค่ะ ชีวิตที่คุณเลือกได้ค่ะ ว่าคุณจะทำอะไรเพื่อใคร และคุณจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร เพื่ออนาคตของคุณเอง แต่สำคัญกว่าอนาคตนั่นคือเพื่อปัจจุบันของคุณเองค่ะ